ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการ
สวัสดีครับทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับประจำวันที่31กรกฎาคมครับข่าวเด่นวันนี้นะครับการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในเที่ยวนี้ในออสเตรเลียนะครับในรอบที่2ที่เป็นเที่ยวนี้เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับก็เป็นสัญญาณเตือนว่าจะต้องใช้วิธีใหม่ซึ่งจะใช้วิธีอะไรก่อนที่วัคซีนก็ค่อยดูกันต่อไปนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเตือนที่ต่างๆรอบโลกด้วยว่า จะทำยังไงถ้าทำวิธีการล็อกดาวน์แล้วไม่อยู่นะครับต่อไปขอเชิญฟังข่าวโดยละเอียดครับขณะนี้ครับทั้งโลกมีคนเป็นโรค COVID-19 แล้ว17ล้านกว่าคนนะครับ 17,447,337 รายครับตายไปแล้ว 675,470 รายครับการแพร่ระบาดครับยังวิกฤตอัตราตัวเลขวันนี้เกือบ 300,000 คนครับคือ 270,000 คนต่อวันนะครับส่วนการตายลดลงครับทีนี้มาดูครับพื้นที่ต่างๆที่มีการระบาดนะครับขณะนี้ทั้งโลกมีการระบาดหนักอยู่ที่ทวีปอเมริกาครับยุโรปบรรเทาลงแล้วจะมีรัสเซียชาติเดียวที่ยังคงแพร่ระบาดต่อนะครับส่วนจะมีชาติอื่นครับในอเมริกาใต้ในแอฟริกาในเอเชียใต้ตะวันออกกลางเข้าไปทดแทนยุโรปที่สงบในเวลานี้นะครับส่วนเอเชียตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ค่อนข้างจะคุมได้ดีอยู่เป็นอย่างดีครับแต่ครับขณะนี้กำลังมีการแพร่ระบาดในรอบที่2หรือไม่นะครับเป็นการแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นมาในพื้นที่ต่างๆหลายประเทศในยุโรปในเอเชียรวมทั้งญี่ปุ่น แล้วก็จีนแล้วก็ออสเตรเลียนะครับเพราะฉะนั้นคอยดูกันต่อครับว่าทั้งโลกนี้จะเป็นยังไงนะครับมาดูครับแต่ละประเทศนะครับขณะนี้ครับสหรัฐอเมริกาครับเป็นชาติที่เป็นมากที่สุดตายมากที่สุดนะครับมีคนเป็นแล้ว4,600,000 คนแพร่ระบาดใน1วันเที่ยวนี้ก็มากครับคือ 61,000 คนครับแล้วก็ตายวันนี้นะใน1วันนะครับ 1,000 คนครับทะลุหลัก 1,000 แต่ว่าเป็นอันดับ2ของโลกครับ นะครับสหรัฐอเมริกาเที่ยวนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดที่รุนแรงกว่าคราวที่แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนพื้นที่การระบาดครับจากรัฐที่อยู่ทางภาคตะวันออกมาเป็นรัฐที่อยู่ทางตะวันตกกับทางใต้ครับแต่วันนี้ครับเริ่มมีสัญญาณที่ดีของสหรัฐแล้วนะครับว่าน่าจะมีการลดการระบาดลงนะครับจากตัวเลขที่วันก่อนนะครับทะลุหลัก 70,000 แต่วันนี้นี่เหลือ 60,000 กว่านะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกามาดูครับ3มลรัฐที่มีปัญหาที่ระบาดหนักก็คือแคลิฟอร์เนียฟลอริดาและเท็กซัสนะครับทั้ง3รัฐเที่ยวนี้ในวันนี้ลดจำนวนการแพร่ระบาดใน1วันลงครับ แคลิฟอร์เนีย เหลือ 4,000 กว่าคนนะครับฟลอริดาเหลือ 9,000 กว่าคนนะครับเท็กซัสเหลือ 7,000 กว่าคนซึ่งทั้ง3รัฐนี้เนี่ยตัวเลขอยู่ประมาณ 10,000 คนครับนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันต่อครับอันดับที่2ของโลกนะครับคือบราซิลเที่ยวนี้มีคนเป็นแล้ว 2,600,000 คนนะครับมีการแพร่ระบาดใน1วันคือ 58,000 คนนะครับน้อยกว่า สหรัฐอเมริกานิดหนึ่งเป็นอันดับ2ของโลกครับแล้วก็มีคนตายใน1วันมากที่สุดในโลกครับคือ 11,089 คนครับขออนุญาตครับ 1,189 คนครับนะครับเพราะฉะนั้นคอยดูกันต่อครับอันดับที่ 3 ของโลกคืออินเดีย อินเดียมีคนไปแล้ว1,600,000 คนนะครับแต่มีการแพร่ระบาดใน1วันเที่ยวนี้อินเดียสาหัสมากครับคือ 54,000 คนนะครับเพราะอินเดียควรจะแพร่ระบาดไม่เกิน 20,000 คนต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นอินเดียเป็นที่น่าจับตามองต่อไปครับอันดับที่ 4 ของโลกครับคือรัสเซีย รัสเซียนี้เนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับด้วยการที่มีคนเป็น 10,000 กว่าคนต่อวันนะครับแต่ขณะนี้รัสเซียถึงแม้เป็นอันดับหนึ่งของยุโรปครับการแพร่ระบาดได้ลดลงแล้วลดลงครึ่งหนึ่งครับเหลือ 5,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีลงอยู่เรื่อยๆนะครับอันดับที่ 5 ครับแอฟริกาใต้แอฟริกาใต้เป็นแอฟริกาชาติเดียวครับที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและยังพุ่งขึ้นตลอดนะครับยังขาขึ้นครับมีคนแพร่ระบาดใน1วันนะครับ 11,000 กว่าคนนะครับมีคนเป็นแล้ว 480,000 คนครับเพราะฉะนั้นแอฟริกาใต้ครับยังคงพุ่งขึ้นตลอดคอยดูต่อนะครับอันดับที่6ครับเม็กซิโกเม็กซิโกก็พุ่งขึ้นตลอดเช่นเดียวกันครับแต่มีจำนวนคนที่เป็นใน1วันน้อยกว่าแอฟริกาใต้ ครึ่งหนึ่งครับ เม็กซิโกมีคนเป็นแล้ว 400,000 คนนะครับมีการแพร่ระบาด1วันคือ 5,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นคอยดูกันต่อนะครับอันดับที่ 7 ที่ 8 ก็คือเปรูกับชิลีเปรูและชิลีมีความเหมือนกันครับเป็นอเมริกาใต้เหมือนกันครับแล้วก็มีการแพร่ระบาดก็คล้ายๆกันด้วยนะครับมีคนเป็นแล้วประมาณ 300,000 คนใกล้เคียงกันครับเปรู 4,000 คนชิลี 350,000 คนครับนะครับทั้งสองชาตินี้เนี่ย เดิมพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วตามกันมาครับขณะนี้คุมได้อยู่เป็นอย่างดีครับชิลีคุมได้ดีกว่าเปรูครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ ชิลีมีการแพร่ระบาดใน1วันน้อยกว่าเปรูครึ่งหนึ่งทีเดียวนะครับแต่ก็ในที่สุดก็จะเห็น2ชาตินี้ครับตามคู่กันไปนะครับคุมได้แล้วนะครับส่วนอันดับที่ 9 10 ครับ9สเปน 10 อังกฤษครับคุมได้อยู่ครับอันดับ 11 อิหร่าน 12 โคลัมเบีย 13 ปากีสถาน 14 ซาอุดิอาระเบียครับต้องเอ่ยอิหร่านกับซาอุดิมาคู่กันนะครับอิหร่านและซาอุดิอาระเบียเป็นชาติตะวันออกกลางทั้งคู่เลยครับมี pattern คล้ายๆกันเลยคือเดิมควบคุมอยู่แต่พอผ่อนคลายการล็อกดาวน์ก็เลยมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นมาครับอิหร่านมีการเพิ่มใน1วันคือ 2,600 คนนะครับซาอุดิอาระเบียมีการเพิ่มใน1วันคือ 1,600 คนครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ซาอุดิอาระเบียคุมได้ดีกว่าอิหร่านครับแต่ทั้งสองชาติก็ใกล้เคียงกันครับนะครับอันดับที่ 12 โคลัมเบียครับโคลัมเบียนี่เป็นชาติอเมริกาใต้นะครับที่พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วอยู่ขาขึ้นตลอดครับแล้วก็ขณะนี้แซงซาอุดิอาระเบียแซงปากีสถานขึ้นมานะครับแล้วกำลังจะแซงต่อไปอีกครับมีการแพร่ระบาดใน1วันคือ 9,900 กว่าคนนะครับมีคนเป็นแล้ว 280,000 คนครับนะครับอันดับที่ 13 ครับปากีสถานปากีสถานนี่ก็เดิมตามอินเดียมาครับพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับแต่ปากีสถานเที่ยวนี้คุมได้เป็นอย่างดีครับลงเป็นจำนวนมากเลยครับลงไปเรื่อยๆขณะนี้เหลือการแพร่ระบาด1วันเหลือแค่ 1,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับส่วนอันดับที่ 15 ครับอิตาลีคุมได้อยู่ครับอันดับ 16 ครับบังกลาเทศบังกลาเทศก็ตามมาคู่กับปากีสถานครับคล้ายๆปากีสถานแต่คุมได้ดีน้อยกว่าปากีสถานเพราะฉะนั้นขณะนี้บังกลาเทศกำลังเริ่มควบคุมได้อยู่นะครับก็จึงมี การแพร่ระบาด1วันเหลือ 2,600 กว่าคนครับนะครับอันดับ 17 ตุรกีค่อนข้างจะคุมอยู่ครับ 18 เยอรมัน 19 ฝรั่งเศสคุมอยู่ครับ 20 ครับอาร์เจนตินาเป็นอเมริกาใต้ครับอยู่ขาขึ้นเช่นเดียวกันครับมีคนไปแล้วเกือบ 200,000 คนครับมีการแพร่ระบาด1วันคือ 6,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นอาร์เจนตินาก็จะต้องแซงฝรั่งเศสแซงเยอรมันขึ้นไปเรื่อยๆครับยังขาขึ้นครับต่อไปนะครับอันดับที่ 21 ครับอันดับที่ 21 อิรักครับ 22 แคนาดา 23 กาตาร์นะครับอิรักและกาตาร์นี่เป็นตะวันออกกลางครับต่างกันที่ว่าอิรักยังพุ่งขึ้นครับยังขาขึ้นส่วนกาตาร์นั้นคุมอยู่แล้วนะครับอิรักมีคนเป็นแล้ว 120,000 คนนะครับกาตาร์แค่ 110,000 คนนะครับอิรักแพร่ระบาด1วันคือเกือบ 3,000 คนครับส่วนกาตาร์ลงมาแล้วคุมได้อยู่ครับเหลือแค่300คนนะครับส่วนแคนาดาอันดับ 22 ครับคุมได้เป็นอย่างดีครับอันดับ 24 ครับต้องสังเกตครับอินโดนีเซียเป็นอาเซียนชาติแรกที่แซงจีนขึ้นมานะครับแล้วก็มีคนไปแล้ว 100,000 กว่าคนนะครับในการแพร่ระบาดใน1วันคือประมาณ 1,000 ถึง 2,000 คนวันนี้ 1,900 กว่าคนครับนะครับเพราะในอินโดนีเซียก็ยังขาขึ้นครับแต่ว่าตัวเลขก็ไม่สูงนักนะครับอันดับที่ 25 ครับอียิปต์เป็นแอฟริกาซึ่งคุมได้อยู่ครับนะครับอันดับที่ 26 ครับฟิลิปปินส์ครับมาแล้วครับชาติที่ 2 ของอาเซียนนะครับแซงจีนขึ้นมาขณะนี้มีคนไปแล้ว 89,000 คนนะครับมีการแพร่ระบาด1วันคล้ายๆกับอินโดนีเซียครับคือ 1,000 ถึง 2,000 คนแต่วันนี้ฟิลิปปินส์มีเป็น 2 เท่าเลยครับคือเกือบ 4,000 คนครับเพราะฉะนั้นก็จะมี 2 ชาติในอาเซียนครับคือฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียที่พุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับคอยดูกันต่อครับอันดับ 27 ครับคาซัคสถานค่อนข้างจะคุมได้ครับอันดับที่ 28 ครับเอกวาดอร์ก็เป็นอเมริกาใต้ที่พุ่งขึ้นมา ก็ยังขาขึ้นตลอดเช่นเดียวกันครับแต่มีการแพร่ระบาดน้อยครับ 1,100 คนต่อวันเท่านั้นนะครับส่วนอันดับที่ 29 ครับจีนถูกถีบตกลงมาต่ำลงเรื่อยๆเพราะว่าจีนคุมได้อยู่ครับแต่จีนกำลังเริ่มมีการระบาดในระลอกต่อไปคอยดูกันต่อครับขณะนี้จีนมีการแพร่ระบาดใน1วันคือ100กว่าคนนะครับทีนี้ครับมาดูครับว่าขณะนี้จะเห็นว่าประเทศที่เป็น ลาตินอเมริกาครับจะพุ่งขึ้นตลอดในหลายๆประเทศนะครับส่วนประเทศในเอเชียและก็ประเทศในเอเชียตะวันออกไกลนะครับอาเซียนด้วยนะครับก็กำลังป้องกันการระวังการแพร่ระบาดในรอบ2ครับแต่มีหลายประเทศครับมีการเริ่มมีการระบาดในบางพื้นที่ในรอบ2แล้วนะครับเช่นในยุโรปบางประเทศนะครับแล้วก็ใน จีนก็มีญี่ปุ่นก็มีออสเตรเลียก็มีเวียดนามก็มีครับมาดูกันต่อครับว่าขณะนี้นะครับจีนเกาหลีญี่ปุ่นเรียนให้ทราบแล้วว่ากำลังป้องกันการระบาดในรอบ2 อย่างเข้มข้นนะครับส่วนอาเซียนครับอาเซียนมี2ชาตินะครับเรียนให้ทราบแล้วว่ามีการแพร่ระบาดอย่างพุ่งขึ้นตลอด2ชาติครับคืออินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นะครับส่วนสิงคโปร์มาเลเซียไทยคุมได้เป็นอย่างดีครับเวียดนามก็คุมได้ดีครับเพียงแต่ว่าขณะนี้กำลังเริ่มมีการระบาดในเมืองดานังและในเมืองต่างๆนะครับตัวเลขวันนี้ก็เพิ่มขึ้นครับจากหลัก15เป็น50จาก15วันนี้เป็น50คนต่อวันนะครับส่วนออสเตรเลียครับยังน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับการแพร่ระบาดในรอบ2เที่ยวนี้เนี่ยขณะนี้700กว่าคนครับนะครับเพราะฉะนั้นก็คอยดูกันต่อไปครับว่าจะจัดการกันอย่างไรนะครับขณะนี้ครับข่าวในออสเตรเลียในเที่ยวนี้เนี่ยการแพร่ระบาดในครั้งที่2ของออสเตรเลียในครั้งนี้นะครับ เอาไม่อยู่นะครับจึงเป็นสัญญาณเตือนว่าขณะนี้เขาล็อกดาวน์ครับล็อกดาวน์แล้วยังไม่อยู่ตัวเลขยังสูงขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีหาวิธีใหม่จะทำกันอย่างไรนะครับแล้วก็เที่ยวนี้ครับคาดว่าเป็นการระบาดรอบแรกครับที่เกิดจากการผ่อนคลายการล็อกดาวน์แล้วก็ระบาดเพิ่มขึ้นโดยเริ่มจากเมืองเมลเบิร์นนะครับ ขณะนี้เมลเบิร์นก็แก้โดยการใช้การล็อกดาวน์ครับเพื่อหยุดการแพร่ระบาดนะครับแต่พบว่าเมื่อใช้มาตรการนี้แล้วเคสก็ยังสูงขึ้นครับสูงขึ้นมากกว่าคราวที่แล้วซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงกันข้ามกับการล็อกดาวน์ข่าวแรกครับสงบได้เป็นอย่างดีจนเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับแต่เที่ยวนี้ผิดไปเลยนะครับสถานการณ์ทั่วโลกจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามีการแบบคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยทั้งที่ญี่ปุ่นทั้งที่ฮ่องกงยุโรปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ายังแพร่การระบาดแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องทำกันอย่างไรนี่เป็นปัญหาของโลกนะครับแล้วก็อาจจะระบาดไปทั่วโลกก็ได้นะครับแล้วก็ขณะนี้ครับเมื่อมาตรการล็อกดาวน์ไม่ได้ผลนะครับก็จะต้องใช้วิธีอื่นนะครับมาดูกันต่อครับว่าในออสเตรเลียนี้เนี่ยมีคนพบว่าที่ไม่ได้ผลเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนเบื่อหน่ายจากการอยู่บ้านนะครับหรือที่เรียกว่า lockdown fatigue นะครับเพราะว่าเมื่อมีการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคนออสเตรเลียก็ต้องชั่งใจอีกว่าเข้มงวดดีไหม ธุรกิจของตนก็แย่แต่ขณะเดียวกันจะสู้เพื่อส่วนรวมดีหรือนะครับโดยเฉพาะยิ่งเมื่อไม่ทราบว่าล็อกดาวน์จะจบลงเมื่อไหร่และนานแค่ไหนนะครับและมีบางคนครับที่ต้องทำมาหากินเมื่ออยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีจะกินก็ต้องออกมาทำมาหากินเพราะนั้นล็อกดาวน์ก็จึงไม่ได้ผลนะครับแล้วก็การปิดเมืองนะครับพอมีการเปิดเมืองปังนะครับนักท่องเที่ยวนักธุรกิจก็ทำกันธุรกิจอย่างเต็มที่ครับทำให้มีการหย่อนยานในมาตรการต่างๆนะครับรวมทั้งการกักตัวนักท่องเที่ยวที่มาจากพื้นที่ที่มีการระบาดด้วยครับเพราะฉะนั้นท่านศาสตราจารย์เอมมาแม็กไบรด์นะครับจากมหาวิทยาลัยเจมส์คุกครับซึ่งท่านเป็นแพทย์โรคติดเชื้อและระบาดวิทยาครับท่านบอกว่า เราไม่สามารถจะกำจัด COVID-19 ให้สิ้นซากได้ แต่เราต้องหาทางออกที่ไม่รุนแรงมากๆเหมือนกับการที่ล็อกดาวน์อย่างที่เคยทำมานะครับเราจะใช้วิธีง่ายๆครับน่าจะเป็น ล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างให้ดีครับก็คอยดูกันต่อไปครับว่าถ้าทั้งโลกเกิดการระบาดอย่างนี้แล้วคุมไม่อยู่ด้วยวิธีการล็อกดาวน์แล้วจะใช้วิธีการไงต่อไปก่อนที่จะมีวัคซีนนะครับขอบคุณครับจากทีมแพทย์มูลที่ศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ